เทคนิคการสอนกลุ่มเด็กออทิสติก หรือกลุ่มเด็กเล็ก หรือเด็กที่พูดช้าที่มักพูดตามเป็นคำแต่ว่าไม่สามารถสื่อสารบอกความต้องการด้วยตัวเอง หรือไม่สามารถระบุคำได้นะคะเนี่ยมันจะมีเทคนิคแบบนี้ แต่ก่อนที่เราจะสอนเขาเนี่ยเผอิญมีผู้ปกครองสอบถามมาว่าหลานแล้วก็ลูกเนี่ยพูดตามได้ พูดตามเป็นคำๆแต่ว่าเวลาเราถามว่าอันนี้อะไรหรือถามว่าอยากเอาอะไรเนี่ยเขาไม่สามารถตอบได้ จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะสอนเขาอะค่ะเราต้องเข้าใจอันนี้ก่อนค่ะเดี๋ยวKruAumจะอธิบายให้ฟังนะคะ อันดับแรกนะคะ เวลาสอนให้เด็กเข้าใจภาษาแล้วก็สื่อสารออกมาให้ได้เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าภาษาเนี่ยมันจะมีที่เราเรียกว่าพฤติกรรมภาษาหรือ verbal behavior ซึ่งเป็นงานของ Skinner ค่ะก็คือเด็กที่พูดตามได้จะแค่พูดตามที่เราเรียกว่า echoic ก็คือถ้าเราพูดนำว่าคุกกี้เด็กก็จะพูดตามว่าคุกกี้ได้ หรือแต่ถ้าเป็นมานคือการบอกความต้องการเมื่อเด็กอยากกินคุกกี้เขาก็จะพูดขึ้นมาได้ว่าคุกกี้เมื่อเราถามว่าเอาอะไร เพราะว่าแรงจูงใจของเด็กก็คืออยากกินคุกกี้ อันนี้คือการบอกความต้องการมาน แต่ถ้าการระบุคำหรือ tag เนี่ยก็คือการที่เด็กเห็นคุกกี้หรือได้กลิ่นคุกกี้ได้ชิมคุกกี้แล้วเราถามว่าอันนี้อะไรเด็กตอบว่าคุกกี้มันคือการระบุอะค่ะคือเด็กเห็นภาพคุกกี้หรือเห็นคุกกี้วางไว้แล้วเราถามเด็กว่านี่อะไรเด็กตอบคุกกี้ในสถานการณ์นี้หรือในเงื่อนไขนี้มันคือการระบุคำฉะนั้นผู้ปกครองมักจะเจอเด็กที่พูดตามได้คือ echoic พูดตามได้อย่างเดียว แต่บอกความต้องการมาน เมื่อเขาอยากได้คุกกี้ยังไม่ได้ หรือพูดระบุคำเมื่อเราถามว่านี่คืออะไรว่าคุกกี้ยังไม่ได้ ฉะนั้นเรามาดูนะคะว่าถ้าเราอยากให้เด็กสื่อสารบอกความต้องการมานได้เนี่ยเราจะสอนแบบไหน ต่อไปจะเป็นตัวอย่างค่ะ ถ้าเราจะสอนให้เด็กสื่อสารบอกความต้องการนะคะ มันจะมีเทคนิคนึงของทาง ABA ที่เราเรียกว่า Mand Training คือบอกให้เด็กบอกความต้องการ Mand Training เนี่ยวิธีที่1ที่เราจะเรียกว่า Mand within trial transfer ลักษณะการสอนจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เวลาสอนเนี่ยถ้าเด็กอยากได้บล็อกเอามาเล่นต่อกัน แต่ว่าเขาไม่สามารถพูดบล็อกได้ด้วยตัวเอง เราก็จะสอนเขาก่อนว่าอันนี้คือบล็อก แล้วก็คำว่า transfer ก็คือการค่อยๆ ถอด prompt หรือถอดการช่วยเหลือออก ลักษณะการสอนนะคะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังมันจะเป็นแบบนี้ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะพูดนำเด็กก่อนบล็อก
Block.
พอเด็กพูดตามเราจะถอดการช่วยเหลือก็คือรอให้เด็กพูดเองอีกครั้ง
Block.
พอเขาพูดบล็อกปั๊บเราก็จะยื่นให้แล้วเด็กก็จะไปต่อ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือ Mand within trial transfer ก็คือตอนแรกเราจะพูดนำให้เด็กพูดตามต่อมาเราก่อนที่เราจะยื่นให้เด็กเนี่ยเราจะรอเพื่อให้เด็กพูดด้วยตัวเอง โดยเราไม่ช่วยเหลือ และเด็กพอพูดได้ปั๊บเราก็จะบล็อกให้และเด็กไปต่อ ลักษณะการสอนนะคะ2ถึง3ครั้งแรกเนี่ยเราก็จะอาจจะพร้อมก่อนหรือพูดนำก่อน แล้วพอรอบที่ 3 รอบที่ 4 เราก็รอเพื่อดูว่าเด็กจำได้ไหมและพูดด้วยตัวเอง เพราะจริงๆ แล้วเด็กควรจะพูดได้ด้วยตัวเอง เมื่อเขาอยากได้บล็อกมากกว่าที่เราจะให้เขาพูดตามอย่างเดียว บล็อก
Block. Block.
บล็อกต่อเลยค่ะ บล็อก
บล็อก บล็อก
บล็อกต่อได้เลย
บล็อก
บล็อกเยี่ยมมากเลย เอาไป 2 ชิ้นเลย ถ้าเด็กนึกได้เองอะค่ะ โดยเราไม่พูดนำเราก็จะให้เยอะหน่อย เราเรียกว่า differential reinforcement คือการเสริมแรงแตกต่าง คือเมื่อเด็กนึกคำศัพท์ได้เอง เราจะให้จำนวนที่เยอะ เป็นการเหมือนแบบ เฮ้ย ถูกต้อง นี่คือสิ่งที่เขาอยากได้ แต่บางครั้งเขาอาจจะลืมก็ได้ ถ้าเขาลืมก็คือเขานิ่งไปเกิน 2 วินาที แล้วเขาก็จะทำท่าเหมือนอยากจะคว้าอ่ะแสดงว่าเขาลืมแล้ว เราก็ต้องนำใหม่ บล็อก
บล็อก บล็อก
บล็อก ต่อเลย ต่อสูงสูง บล็อก
บล็อก
บล็อกค่ะ ต่อได้เลยนะ
บล็อก
บล็อก เยี่ยมเลยเนี่ยบล็อก
บล็อก
บล็อก โอ้ยเก่งมากๆเลย เดี๋ยวจะเอาให้อีกนะ นี่ไง บล็อกมาต่อเลย ดูสิมีอันไหนมาสมมติต่อสูงๆ ต่อเข้าไปแบบนี้นะอันนี้เป็นก็ได้อะบล็อก
บล็อก
แล้วก็ต่อเป็นเหมือนแบบให้เป็นต้นไม้ไปอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือวิธีการสอน แต่เวลาเราสอนจริงๆนะคะ เพื่อให้เด็กเนี่ยไม่พูดแต่คำเดียวซ้ำๆ เวลาสอนเนี่ยเราจะเรียกว่า Mand discrimination training คือในการสอนเนี่ยต้องมีกลุ่มคำเป้าหมาย เช่นบล็อก ตุ๊กตา หรือบอล สอนไปพร้อมๆกันเพื่อให้เด็กสามารถแยกแยะได้เนี่ยพอเด็กอยากได้บล็อกเราพูดนำบล็อก
บล็อก
อ่ะเด็กก็บล็อกเอามาต่อ ปึ๊บต่อมามันก็จะเป็นอาจจะตุ๊กตา
ตุ๊กตา ตุ๊กตา
ตุ๊กตา ต่อได้เลย แล้วเราก็รอ
บล็อก
บล็อกแปลว่าเด็กจำได้ว่านี่คือบล็อกไม่สับสนเป็นพูดตุ๊กตา พอเราหยิบตุ๊กตามาเราก็รอ ตุ๊กตา
ตุ๊กตา ตุ๊กตา
ตุ๊กตา เด็กอาจจะลืมก็ได้ใช่ไหมคะ พอรอบนี้เราถือรอปุ๊บเพื่อดูว่าเด็กทำได้ไหม
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา เราจะเอาตุ๊กตานะ สักพักเราก็หยิบบล็อกมา เพื่อดูซิว่าเด็กแยกแยะได้ไหมว่าเขาอยากได้บล็อกหรืออยากได้ตุ๊กตา
บล็อก
บล็อกใช่เลยค่ะ ไป2อันเลย ต่อไปเราทำอะไรดีนะ เอาอะไรดี
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา เยี่ยมมาก เราจะเห็นว่าวิธีการสอนให้ดีอะค่ะ นอกจากที่เด็กต้องพูดให้ได้เองแล้ว เขาต้องแยกแยะให้ได้ว่าเขาจะเอาบล็อกหรือจะเอาตุ๊กตา อันนี้คือวิธีการสอนให้เด็กสื่อสารค่ะ ส่วนวิธีเทคนิคอื่นๆ ก็จะมีอีก เดี๋ยวผมจะทำให้ในคลิปต่อไปนะคะ ผู้ปกครองลองเอาไปสอนลูกดูว่าทำแล้วเนี่ยได้ผลยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ค่ะ